ความสุขความสำเร็จเข้ามา มาจากหลายช่องทางโดยที่เรา คาดไม่ถึงเลยแหละ มันไม่ใช่หน้าที่ของเราไง ว่ามันจะมาจากช่องทางไหนบ้าง ไม่ใช่หน้าที่ของเราต้องไปจำกัด ต้องไปล็อกแค่ตรงนั้น เปิดไว้ค่ะ อย่าไปบล็อกด้วยความรู้สึกคาดหวังรอคอยจากใครหรือแค่ คนนั้นสิ่งนั้น รู้แหละเนาะ ว่าถ้าไม่คาดหวังก็ไม่ถูก แล้วมั่นใจว่าฉันจะไม่คาดหวังนะ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวการงานความสัมพันธ์นั่นนี่นู่น ทำดีในแบบเท่าที่ไหวทำไปสร้างสรรค์ผลงาน อะไรทุกอย่างพัฒนาตนเองใช่ไหมคะ แล้วก็ไปตกม้าตาย บางทีอาจจะพลั้งเผลอ บางทีอาจจะ ไม่เท่าทันตนเอง เผลอคาดหวังอีก พอมาดู ทำไมฉันเหนื่อยนะ ทำไมฉันรู้สึกไม่พอใจนะ ทำไมฉันรู้สึกเศร้านะ เราคาดหวังนี่หว่า เฮ้ย ฉันว่าฉันก็รู้นะ แต่ พอมายอมรับตรงๆกับตนเอง มันมีที่คาดหวัง แล้วสิ่งที่โค้ชจะบอกนะคะ นั่นคือ สิ่งไหนที่มันดีงามที่เราทำไป ที่เราให้ไป ที่เรามอบไปค่ะ จบเลย ทำด้วยความรัก ทำเพราะอยากให้ ทำเพราะอยากช่วย เรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะไม่ได้รับ ผลตอบแทนหรือ คนนั้นจะ ทำดีตอบเราหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ผลที่เราทำมันยังคงอยู่ มันอาจจะได้รับ จากผู้อื่น รูปแบบอื่น ยิ่งเมื่อเราไม่คาดหวังค่ะ เราให้เธอเท่าที่ไหวนะ ฉันก็อยากช่วยอ่ะ ก็เลยให้ไป และฉันไม่ได้หวังด้วยว่าเธอจะต้องมาขอบคุณสำนึกรู้คุณกับฉัน หรือดีกับฉัน หรือชื่นชมยอมรับ หรือมอบความรักให้ฉันไม่เป็นไรเลย ฉันแค่อยากให้เธอเท่านั้นเอง แล้วปล่อยชิลเลยค่ะ และผลจากการให้นี้จากการสร้างเหตุเนี้ย จะได้รับจากช่องทางอื่น ช่องทางไหนก็ได้ เราไม่ปิดกั้นตนเอง พอเราใส่ความคาดหวังไปค่ะ ไอ้ความคาดหวังตรงเนี้ยมันจะไปบล็อก และเราก็จะไปโฟกัสอยู่ว่า ฉันให้เธอคนเนี้ย ฉันต้องได้รับสิ่งเนี้ย ต่อให้คนนั้นจะเป็นพ่อแม่เรา ลูกเรา แฟนเรา เพื่อนสนิท ลูกน้องเจ้านาย ทำดีทำไมเขาไม่เห็นคุณค่า ฉันทำดีแบบนี้แล้วทำไมแฟนฉันยังไม่เห็นอีก ทำไมพ่อแม่ไม่รักฉัน รักพี่มากกว่าฉันหรืออะไรใดๆ เราไปบล็อกไง แล้วคราวนี้ช่องทางอื่นจะมาถึงความ abundance อุดมสมบูรณ์ มั่งมีมั่งคั่ง ของขวัญของรางวัลเข้าไม่ได้ เพราะไอ้คนเนี้ยมันบล็อกตัวเองอยู่ บล็อกกักขังหน่วงเหนี่ยวอยู่ กักขังตนเองว่าจะต้องได้รับคาดหวังจากคนนี้นู้นนู้นก็เลยเข้ามาไม่ได้ แต่คราวนี้เราให้พอให้ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ปล่อยชิลค่ะ แบบไหนก็แบบนั้น อย่างไหนก็อย่างนั้น เราไม่บอกแล้วไง เราอนุญาตให้ตนเองรับความอุดมสมบูรณ์จากทุกช่องทางที่มาโดยชอบ ที่มาโดยสุจริต มาเลยค่ะ ทีนี้เป็นยังไงคะ เกิดอะไรขึ้น ความมั่งมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ความสุข ความสำเร็จ ความเมตตา ความเอ็นดู เข้ามา มาจากหลายช่องทางโดยที่เรา คาดไม่ถึงเลยแหละ มันไม่ใช่หน้าที่ของเราไง ว่ามันจะมาจากช่องทางไหนบ้าง ไม่ใช่หน้าที่ของเราต้องไปจำกัด เนาะ ต้องไปล็อกแค่ตรงนั้น เปิดไว้ค่ะ เคลียร์จิต เคลียร์ใจ เคลียร์ทุกความหนักหน่วง เคลียร์ทุกสิ่งที่เรากักเก็บไว้ ก็เราปรารถนาความอุดมสมบูรณ์ abundance ความมั่งมีสีสุข สุขสงบอิสระ เราก็ต้องเปิดรับสิคะ อย่าไปบล็อกด้วยความรู้สึกคาดหวังรอคอยจากใครหรือแค่ คนนั้นสิ่งนั้น เนาะ เราคู่ควรมากกว่านั้นค่ะที่รัก